โอ้ยไป แม่นยกนี่คนแม่ อันนี้เขาบอกเคยคิดได้ผมเนี่ย
บ่ได้บ่คัดจากเอาได้อยู่
เป็นงงๆเงี้ยอยู่ นี่ไรตีนยับเหรอ โอ้ยยับตีนที่ไหนยับ ยับเด็ก ยัน ยันเราบอกเคยคิดนะ ยัน เขาว่ายันเนาะ เอาเลขนี้บ่ได้หักก่อนบนนะ ตุ๊ก นะ ขอตีลงให้หมดเลย
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะวางแท่นแล้วจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะก่อแท่นแล้วจ้ะ
ยันเดี๋ยวเขาตีบ่ มือนี้นี่บ่
ทำทำมื้อนี้แหละทำมื้อนี้จะจะเทแท่นปูนวันนี้แหละจ้ะ กำลังตีแบบอยู่
ตั้งจากธันวาพุ่นใดเมื่อวันที่ธันวาพุ่นนี่กระตุลา
เปิดวาระ เปิดวาระ ที่ยี่สิบเจ็ด สภาเรียกมกรา
สมัครนี่เลยมีธันวา
สมัคร
รับสมัครธันวา
ห้าเที่ยงอยู่มาจากอย่างนี้เนาะ
โอ้คือตำกันละ คือส้มตำกันละ
เข้าที่ตาม
โอ้ยอย่ามา
เข้าไหนเข้าบุญนะ
เขาก็บุญออกพร้อมกันเนาะ
คนนี้
บ่หยามยังยังแหมาเป็นซอย เอาเขาบุญของเขาคือกัน
บ่มัน บ่ไปพึ่งค่าเขา อันนี้วัดบ้านพระลาเขาไว้ บุญบ่พึ่งค่าเขา
เอา
เขาว่า
เขตของเขาเปลี่ยนมาเป็นเขตของเขาไปเนี่ย
เขาว่าวัดบ้านทาสลาไปยัง
เปลี่ยนมาเป็นเขตของเราคุณก็ต้องเอาบ้านใส่เด้อครับเนี่ย เต้ตำบลท่าสลาเลยก็ต้องเอาว่าบ้านทำลานจะ ไปบึงกานะไป
ช้าศาลาเลยนะ
ครับตำบลท่าสลาลุงว่าตำบลท่าสลาเลยตำบลไม่ต้องเอาบ้าน
เอาให้ใหญ่ไปเลย
บ้านใส่แล้วมันตั้งขึ้นกันท่าสลาก็ว่าของสำรานสำรานจะว่าหินอยู่จะไปอยู่มาอยู่นะ
อ่าตำบลท่าศาลาเลยเอา
ตำบลเลยก็ต้องเอาบ้าน
ต่อไปถ้าใหญ่แล้วก็เอา
เอาเอานี้ ถ้าเวลาจะบุญเราถ้าถ้าอยากให้เขามาช่วยจริงเราก็ต้องไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้าน
อืมอ๋อ
เออเพราะว่าผมได้ยินมาเนาะมันต้องปรึกษากัน
อืม
จะได้เออจะได้จะทำบุญกับนี้นะก็จะได้ เตรียมอาหารไปช่วยกันอย่าให้มันชนกันนะอย่างนี้
ครับ
เขาว่าถ้าปรึกษากันเขาว่าจะไม่ชนกัน
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็
เพราะว่ามัน
พระอาจารย์ท่าน ท่านกำหนดเนาะ เราไม่ได้กำหนด อ่า
ยก โอ้เอาพักให้อาจารย์พวกนี้ ไม่ไหว ไม่ยอมแบบนะบ้องสีนะ ไปดิเออ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะต้องเทเทแบบไอ้เทเทแท่น ก็ น่าจะขยับไปทางนู้นก่อน ขยับขยับไปทางนู้นก่อน อ่าตรงเนี้ยตรงที่แท่นธรรมะอะจ้ะ ครับตรงนู้นเลย เพราะเดี๋ยวตรงนี้เทเทแท่นนะแล้วพรุ่งนี้อ่ามะรืนนี้ พระมา
ตรงนั้นตั้งธรรมะ
ครับ
อันนี้นี่ต้องเปิดความธรรมะทั้งล่าง
ใช่ใช่ใช่
ก็ต้องนับอยู่แล้ว
ยกยกไปทางทางบ้านเลย
ขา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  เอาเข้าไป โยก เอาเข้าไปตัวนี้ได้ก็ได้ตัวนี้นี่นะ
อ่าได้ได้
คุณมันก็ได้
ไปไปทางนู้นเลยไปทางนู้นเลยก็ได้ฮะติดนู้นเลย ครับ ไว้ตรงทำบ้านเลยจ้ะ เอาเอาเอาติดไปทางนู้นเลย
เอางั้นงั้น
เอายันบล็อก
ครับเคลื่อนไป
เอ๊ะมันแค่นี้อะไรนี่แล้วต้องเต้นพอดีก็บอก ได้นี่ก็ได้
ได้อยู่
บ่ได้บ่ได้ มันเทิงมันกลายเทิงไปแล้ว วางหาไปนะ
เอาที่บุญก็มาได้อยู่นะนะ
บ่ได้ มันมันมันสุดแล้วมัน
เอาเอาชิดธรรมะได้ไหมเอาตรงเนี้ยตรงนี้เข้าไปตรงนี้
เอาทางยาวที่นี่เป็นยังนะ
อ่ะฮะ
สองอัน
เอาทางยาวนะ
ไม่ทางยาวทางยาวเงี้ยเนี่ยเอานี่ขยับบางนี้เข้ามานี่
ได้ไหมผมผมว่าจะเอายาวลายนี้
ยาวไปเยอะ
อ๋อได้ได้อ่าลองลอง
ลุงแอมเข้ามาที่ของเขาไปยึดรัด
เรามาวางอะไรมันจะได้กว้างดี
โอเคครับอ่า
เอายาวที่นี้นะ
อ่าอ่าครับ
โอเคฮะโอเคฮะ เออ
แต่ แต่แต่เดี๋ยวพอพระมาดิพอพระมาตรงนี้ตั้งไม่ได้ดิ
ฐานกว้างไหม
ว่างเมตรคูณเมตรอ่ะ เมตรคูณเมตร แล้วแล้วสูงด้วยสูงตั้งสองเมตรอ่ะ สูง
ช่องเล็กก็อยู่ไหนเขาล้มพอดีก็ได้อยู่
อ่ะน่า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 จะน่าจะเอาเป็นแนวแนวยาวงี้ดีกว่า ฮะผู้ช่วยสายัน ผู้ช่วยสายัน ขยับไปอย่างนี้ดีกว่ามั้งแนวนอน แนวกว้างไอ้แนวยาวเนี่ยแนวยาวงี้ดีกว่าไหม เพราะว่าตรงนี้จะได้ไม่โดนไง ให้ให้พระมาก่อนแล้วตอนที่จะทำพิธีแล้วค่อยขยับกันดีกว่า เอางี้ไปก่อนเพราะจะได้ให้ผู้ใหญ่เขา เทแบบ
เอาไปยับมาให้เจเห็นแบบปีนี้
ครับ
ต้องความ ยิงไล่ได้ก็ได้
อืม
เอาห้อยลั่นไป
เจ้าของว่าเอาทางยาวกันเราตั้งธรรมะที่กันฝนตกมานี่มันเยอะถึงน้ำนี้กันเอากลางลายนี้เนี่ย
อืม อืม
กันเอากลางลายยาวมากันที่เยอะสิ
อ่าแนวยาว
เอาเล็ก
ไปตกมากันอยู่พอหลงนี้เลย
ขาเล็กเล็ก
ข้าเก้าให้เข้าเข้ามันเนี่ยเว้ย มัน เรียกเอาข้าเบาก็ได้แล้วเนี่ย
เอานั่นนั่นเด้อยืนอยู่นั่นเด้อไม่ต้องไปทางไหนละยืนไว้ดีละไปดีละ
อ่านั่นแหละ นั่นแหละครับแบบนี้เหมาะ ครับ
เอาหมุนรอบอีกรอบนึงเอา รอบนึงเอา
อ่าอย่างเงี้ยถูก
อีกเกมหนึ่งมาได้
อีกเส้นหนึ่งก็เอาแบบ ขวางไว้ก่อน
เอาอย่างนี้เลย อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอ่ะอย่างเนี้ย
อันอันอันนี้อันนี้ก็เป็นแนวขวางไงไอ้แนวยาวไง อ่าแบบเนี้ยแบบเมื่อกี้น่ะ แล้วก็ถึงเวลาค่อยโยกย้าย ใช่ อ่ะอันนี้เดี๋ยวค่อยขยับอีกทีไง
สามต้นบ่หากลางที่กันนึงเราหากลางมาทางนี้อันนี้บ่บ่ชอบเก็บชอบบ่
อ่า
อันนี้เอาไปไว้
นี่แหละครับ
เราเข้าไป วางเด้อเหมือนกัน
กลางไปก่อน อ๋อรู้แล้ว พอตรงแท่นนี้เดี๋ยวพอเขาทำเสร็จเนาะเนี่ยแท่นนี้พอเขาทำเสร็จตรงนี้จะไม่ได้วางพระพุทธรูปเราก็ค่อยขยื่น ขยื่นตรงนี้มาไว้ตรงนี้ได้ เพราะว่าตรงนี้จะวางพระพุทธรูปไอ้ตรงนี้จะวางหลวงปู่เทพโลกดอนหลวงปู่ศุขแล้วก็เสด็จเตี่ย อันนี้จะว่างอันนี้ว่างอยู่ เนาะ อ่ะเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันกลางให้เสร็จกัน นะครับ <laughs> เพราะพื้นที่มันไม่เท่ากันเนาะ ไอ้พื้นที่ มันใช้สอย อ๋อ อ่าช่างสวัสดอ่า เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับ อ่าช่างสวัสดิ์มาวันไหน ตอนนี้กำลังกางเต็นท์ก่อนกางเต็นท์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่